เก่งครับผม โอ้ ข้างหลังเพียบเลย นี่โอ้ มีปลากัน นี่นะครับ เศษขยะนะครับผม ขยะที่ลอยทิ้งออกมานะครับผม อ๋อ นั่นไง เต่าเล่ เต่าเล่ ช่วยมันได้ไหม มันติดอยู่ไหมอะ
โอ้ นั่นน่ะ เต่าเล่ติดอยู่
ช่วยมัน ช่วยมัน ช่วยมัน
อ้าว ไอ้ลูกโค้งไอ้ มิด มิด อ๋อ ลูกโค้ง
เตอะ เตอะ
เบ็ดเตอะ เบ็ดเตอะ อยู่ไหน เบ็ดเตอะ
เบ็ดเตอะข้างล่างไอ้มี อ๋อ โน่น โน่น อยู่กันโน่น
มิดอยู่ไหน มิด
เดี๋ยวมีเศษขยะนะครับผมลอยมากลางทะเลนะครับผม แล้วก็มีเต่าทะเลนะครับผมติดอยู่กับกองขยะนะครับผม เดี๋ยวเราจะช่วยเต่าทะเลตัวนี้กันนะครับผม
นี่ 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 ดำยาวนะ
ครับ ทีมสลัดอันดามันนะครับผมจะทำการช่วยเต่าทะเลนะครับผม มาอาทิตย์นี้ไม่มาตกปลาอย่างเดียวครับ
ตัดอ้วนถุมเลยไม่รับผิดชอบ ทำไม
นี่ นี่
เดือดร้อน
ปลาเต็มเลย ลูกเหยื่อไหม โชคได้ไหมนี่
ไม่ใช่ อันนั้นปลา
เต็มเลย
ไม่ใช่
เข่ง เข่งเหลี่ยมนี่ อ๋อ เต่าอยู่นู้น เต่าอยู่ข้างหน้า
เลย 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 มองไปถึงดึง
โอ้ ข้างหลังหมดเลย
รถม้อยอะไรพวกนี้ โอ้ย มานี่มา ไอ้ตัวเล็ก
ไต่ ไต่ กันหัวไปด้วย กันหัวไปด้วย
เราไม่สามารถเก็บขยะพวกนี้ขึ้นไปบนฝั่งได้นะครับผม มันเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยว
แต่ว่าเราต้องช่วยชีวิตอีกหนึ่งชีวิต
ช่วยต่อครับ ก็วางหลอกโรคลูกเหยื่อเลยตา
โอ้ นี่ ไอ้โรคลูกเหยื่อแล้ว
นู่นติดตายอ้วนเลยจริงไง
ไอ้ 100% เลยนี่
ตายอยู่เลยนะ
นี่เซย
โอ้ ลูกปลา ปลาเก๋าไหม เอานะ ปลาเก๋า นี่ปลาเก๋าเต็มหมดเลยได้
ต้นว่ะ
นู่น
โน่
นี่นะครับเต่าทะเลนะครับผม
สลัดอันดามันครับ ช่วยกันอีกแล้ว
ไม่ใช่ชุนนะครับ เราเรียนนี้ช่วยเลย แก้ว
ไม่ได้ไม่ตึง ที่เบ็ดหลายเลย
นิดก่อนนิดก่อน
เลยเรือมันนี่ออก
ลูกตัดลูกตัดลูกตัดนี่
เดี๋ยวช่วยนี่ช่วยตะวันเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเราก็ชกตามกองนี้ก็ได้เดี๋ยว
จุดเอาไปเช็คมา ไปเช็ค จุดลูกตัด
นี่ครับฝูงปลาเพียบเลยครับข้างใต้น้ำ
เป็นลูก นี่ลายตัวแบบนี้
นี่เราหลายตันนี่เลยเดี๋ยว หรือไม่ก็ เรามัดครั้งนี้กับเรือเลย
เอาอย่างเดียว
นู่นนู่นนู่นครับตัวใหญ่นู่น
เอาเลี้ยงหมดเลยช่วยหมดเลยไปนะ
นั่นเกาใหญ่
พบมาเดี๋ยว
ไปเลยครบเลยเต่าเดี๋ยวมันหลับหรือไม่
มันรู้ว่าเราอยู่ไอ้
วันนี้ไงกับไอ้
ตายอยู่เลยนะไม่บอกเรามันตายอยู่เนี่ย
มือมีดเตรียมนะครับมือมีด นะครับ ดึงเต่าขึ้นมานะครับผม
ครับนี่นะแกหัวนั่นไงนั่นน่ะ โอ้ย ใจเย็นลูกใจเย็นลูก มันต้องช่วยอยู่ลูก
ก็เหมือนได้ดูดินี่ของเขาจริง
จะรู้เรืออะไรนี่จะไป จับหัวเลยนะ
อ้าวออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่
ยังไม่มาตีมาตี
เดี๋ยว
เกี่ยวขึ้นมาบนเรือได้ไหม ถ้าอยู่วิดีโอครับ
ไม่แต่ เดี๋ยวตะวันมันการลบไปแล้วมาเดี๋ยว แต่พวกมันกับทุกวันนี้ไม่น่าเข้าเลย
โอ้โหนุปากเกาเบลเลยเลยใต้เรือ
ผมเห็นอยู่เด็กเดียวดิ
ตีโก้แค่
ปากเกาเลยหมดบางเออ ปากเกาใต้เรือเลยหมดเลย
ตีข้า นี่ข้าเนี่ย น่าจะลุกเลยตีโก้
หลุดแล้ว
จะเข้าไปแล้วลูกจะเข้าไปแล้ว ลงคนเดี๋ยว
เต็มไป
ลงไปเร็ว
อยากเข้าไปแล้วจ้า
ออกไปเร็ว
ไปแล
เร็วโอ้
ว
บ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วมุดลงไปแล้ว
มันลงไปแล้วนะ
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
นี่นะครับชมหน้านะครับผม สลัดอันดามันนะครับผม
สุดยอดครับผมสลัดน้ำมันครับผม
เยี่ยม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 
แต่ว่าไอ้นี่ไม่ค่อยเยี่ยมเลยครับผมช่วยกันดูแลตัวทะเลไทยมั่งครับผม
เราช่วย